เไสได้ยได้พ่อชื่ออยู่ช şey yes um> ื่อกินแบบนี <s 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 ้นะคอยว่าพ่อแล้วจานับเออเียฝ่เยาาพ่ออก่อเลเน่นับกย่ ฮ่าล้านพี่น้องเอ้อ่าเป็นเงินอ่าแม่ฮ่าอยู่ดีไม่แห้งเนาะ no. อ่าผู้ดเดียวไม่เดียว โดยผมเป็นพี่น้องกับสบายดีก็สวัสดีเด้อผมเป็นพี่น้องเอฟซีปัศกุลสุคนเด้อเนาะมาผมมาพ่อกับบัจิตอุทุมพรคือเก่าพี่น้องเองตอนนี้อยู่ทางดังเนาะอ่ามีทางสาวพอได้กับประอ่าทางภาคินเพื่นนำเนยอ่าตัวเอาประคัมสบายดีดูสบายดีสบายดีเนาะะพี่น้องเอ้เมื่อนี่แหละคือมาอ่าเฮือนของทางภาคินหน่อยเพิ่นเนาะเดี๋ยวมูดมูดตาด้วยภาคิน กะพอดีว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าทางบริษัเนาะหากับสะพอกะมาอ่ามอบเงินเนาะอาค่าสินเศร้าให้เนาะหาของทง่คําลกน้องอินอ่าที่ว่าทางพ่อแม่พี่น้องได้อ่าติดตามรับชมเบิ่งอ่าเมื่อก่อนนั่นแหละอ่าที่ว่ามีทางอ่อ้ายเพิ่นเนาะอ่ามอบเป็นกองขวัญให้เลยมื้อนี้กะเลยมามอบเงินให้ทางผู้รักผู้ใหญ่ทางนาอ่า มีพากินเพิ่อนน้องหาทั้งน้องอีกเพิ่นพี่รองเลยกมืบอนี้กาศสีไายบรรยากาศนะครับผมเองพี่รองเบิ้งเด้อน้องพี่รองอยู่ในรอบตอนเช้าๆน้องพี่รองอ่าตอนเช้าได้ตอนนี้กันเนาะบรรยากาศที่อยู่ประมาณนี้ร้านน้อยกันเลยน้องพี่รองเลยต้องโอเคพี่รองขี่เข่ามาหาเลยป่าตัวที่นี้นี่สมรถบ่อนิสมรถบ่อน่ฮะสุ้าดูอบาไปไปดู้ห่ายบาย พี e ่ปไพี่ไปไหนพี่ไปไปรือไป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 เนี bye, bye ่ยน e ัน uh นั่นแม่เนาะพ่อพนุหูเ็นตาใช้เบนตาเนนันว่าใช้เบนตานะใชเบนตาเอานมาให้มันเท่าน้เอาสบดีเออมามากุณาจัรถเนาะอืมตาตุอ่นหมอกว่าใช้นตานะใช้เบนตาเป็นอ่นหมอ เออเนาะเอ้าพี่น้องเมี huh uh ่พ่อมายังมันนี่มายังมันนี่มาเวียกไหนเนาะมาวิ่งโบเงินเงินเงินของคนโอ้เป็นตาที่นี่จตาโบผ้าหายอ่านหนังสือได้โอ้เป็นตาเจ้งอยู่แต่ว่าอ่านหนังสือบ่ได้เป็นตานี่เนาะเป็นตายากไปธรรมดา đôi thôi thì đôi khi đôi à, à, mà tôi nhìn ăn ừ. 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 <laughs> <đây, bạn> <laughs> đi ăn nhìn nó đi ăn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  đi chết đi ăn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  đi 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 ăn ăn đi hả? đi ăn ờ ăn đi po bớt bờ bẩn nó bớt nó bẩn nó à nhưng tề <laughs> khăm hẳn lẽ thì khăm cầm à. khoảng... quan phải leo định nổi cầm lăng nhang nó phun phải là phi đồng phun nó nung sửa thằng sửa mina phun bò nè có đi lơi nó và tôi phải là phi đồng người phun ô nhàng cái phun ma lẩu nó xin chị đứng chịu cái thêm thang nó nếu xây cứu con mã lòng thang đâu Ừ, ừ. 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 biên nhang lộng binh lộng binh mô biên nhang lộng binh mô biên nhang lộng binh mô biên nhang lộng binh mô biên Ừ, lộng binh mô biên nhang nhang lộng binh mô biên nhang lộng binh mô Ừ nhang mô biên nhang mô biên nhang mô biên Ừ mô หนึ่งน้อยกําลัางไปเป็นมาพี่าามาขึนมาพี่อ่านี่มันยังนี่อ่าเออสบายดีป้าลุงเป็นอยู่บ่กําลังดื้ออืมกําลังดือ้อกําลังแางเนาะเออคนคิดดื้อเออมือนอนเฮือนเด้เนาะอ่าเพิ่นมือนอนเฮือนเด้มือสองมือเลยรถเรียบ์ครัวรถเด้มาเนี่ย ไอืมคนน้อยหน่อยหันหน่อยคนน้อยหน่อยคนน้อยหน่อยก็หันแท้ริงคนก้อหน่อยดิเออน้อนอแก้มเพิ่นเป็นเส้นไงอันนี้แหละยุงกัดยุงกัดแล้ที่จะเป็ี่นแกเลยจะเปลี่ยนท่าร่ได้รถลเข้มทางนเด้อจะเล่นน้องๆเด้อ

อดินน Di no. oh, no. uh, uh, no. oh, ี่แหละดินตามนี่แหละเนาะเอา่นหละพี่น้องกกมีแต่ว่าโลเนาะโลทางนาตลองผลมาก่อนพี่น้องเพราะว่าพยังเข่าในบ้านอยู่โบติพี่น้องเนาะมาเบิ่งน้ำกันเนาะนั่นแหละพี่น้องไปแล้วเพราะพยังเองเป็นเพ่ังเองเป็นนี่ไ่ได้นั่นเนาะผนไปตลอดผลโอ้ยเนาะ โอ้ย่างเดียงเลยตัวน้ำเปลี่ยนเนาะตัวน้ำเพอเองั้นเนาะตัวน้ำเป็ดเนาะไปเสียพี่น้องเลยพุ่นอะไรเดืยวถ้าทั้งกันนะทดลองฝนมากก่อนเน้องพ่อพี่น้องมาแล้วเด้อพฝนมาแล้วพฝนมาแล้วเนาะอ่าพุ่นอะไรอ่าเข้าไปข้างในเฮือนพุ่นอะไรพี่รองเลยบันี้กอเลยอ่าวสิเป็นจังได้เนาะเข้าไปข้างในเลยเนาะไปเลยแม่บ้ามาบ้าเฮ้ยพุ่นคิดดื้อ Ủa oh, Ủa sắc lên đi nó Ôi Nó À vì đồng dù xem thang nó Ừ Ủa tầm khảo đi lõi bỏ này, Rồi rồi Tuyết đời Ờ rồi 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 ก๊บกบยังกรบยั้งเลยนี่ฮะหลับสีนบะเออหลับสีนเนาะฮะมันเจ็กนี่อ่าโดยกินข้าวกนข่าวจะก่อนได้ยังไม่ได้กินขาวกินน้มามาแต่ทั้งพูดอะไรบ้านเ้าะเออมาเลยเอากินกินกินอะกัมาเนาะ กินแล้วก็จบ่่กินไหม้ก็อืมเช้าเลยด้หลับสิ่เนาะวยันดอใส่ขดมันด้อืมมันงามบ่มันงามบ่จะอขัดเ้อฮะลาลาคนขัดจังมวนี้กันมีเงิน มันเงินเลยขายกลังมจะเป็นราคเลยอขายกำลังได้ดีบึ่งเนาะมมีเงินกับคนเนาะมึงม่นคนหน่อยคนน้ำเนาะก็เจ้าคนหลายจังได้แหละคนเยอะแต่บ้านคนอยู่สี่พันห้าได้ดิสี่พันห้าป่ะอยู่ทรงนี้รักสามสิบห้าป่ะสี่พันห้ี

แต่มันคำน่อยคุณอ้าในตายคี่บอกเกินร์ดับว่าดูดิคุณชี้ให้พี่ทำไงคนเนาะหยิบยาวหยิบยาวอยู่กินแล้วพี่องกินอะไรก็มาหนึ่งคิดหนึ่งคิดนางฟ้าเนาะอันนี้ก็อยู่บนเฮือนะกินรับเสาเนาะนั่แม่เอาเอาไปตัดคางแม่บอรเนี่ย mời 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 này mời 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 nó mời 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 เดี๋ยว่อจะไอ้ใหม่ก็บีเจียเจียชอบต่อต้ต้เองเลยปาแล้วเก่าแล้วป้อเกาแล้วจะได้ใหม่โออยกินข้าวไอ้กินข้าวบ้ย่านบ่นี่โอ้ยบ้ย่านเนาะ

สิเปนนอนป่เอออน้อยนขดอึฮึฮึฮวฮึฮึฮวฮึ่ึฮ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 ึดีกว่าฮึฮึเึฮึนึะึฮึฮนฮึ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 ฮอฮึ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 ฮนฮึฮึฮึืึฮึนึฮนฮึึึ วันนี้ก็ได้อามาเห่ือนจดใสยด้วยจดใสไปดใส่ขากลอนดิจดใสเด้วยเด้อน่บานี่เออันนี้ได้หน um. really! like um, so ok? anyway, ่าอ ja ืมจ yes ับเับเับเกนี่หอาเลย่นี้กจขายสิชอพัน

เั <toys> ียนลย่เลาเขียนเอาเขียนเขียนใช่ที่อาารยมาช่วยลก่เขียนทอดมาแล้วใช่แนั้นเานี้อันันกันวดเขียนใช่กาเขียนใช่หรือเปล่าใช่ม่พดนทางเเนใช่าอยมเขียนี่นมีกระอลกะบเดียวมันมีสองห้อง ได้คอลายพอล์ตได้ชงรอยชงรอย่อประม้นบ่อนเนาะคนเห็นจะคนน่ยคนเรอกนอ้หลายเออชเอนแ้วเออาช่มชัวเลยน่ากาวอีกหน่ลายบ่อเนียอะบมีบได้ยังบ่ชินจังชินจงลังปุ่มอยู่ละเออได้งร้อย họ có áp gì cơ nhạc ừ đây, cái sao đấy họ thắng đổi trong bảy điện phải xoài ra cho một thằng mỗi đó đi phải được. ย่างเลยคือตัวเองเลยย่างตัวเองย่างช่องเอาผมย่างกุนแตก้อนนอยก็ย่างกนแดแห่งมีไปแล้วสิมีมีแล้วสิเอาแล้วแต่ว่าเออสาวนอื่นอะไรเนาะสุวนัวดงตัางแคือจะทอดหมดแล้วย่างคานแตะคามคามวัวโตคานเตะอืม มันทองมันทองเหมือนัน้มันอยู่นานแล้วแมนเหมือมัดมัดมอนี่หลานบอกบอกข้างในบอแบบวันนี้บอกข้างในบอกสิบพก็ได้เนาะสิ้เลยเนาะเดียวนแรกเราได้งินยังไปเห็นมาหาได้กนแล้ว

ไอ้ไก่เลยแหลแม่จูแม่เฟินไปโอ้ยเธอเอนจุะคนนี้ตะเดือนเธอพี่งในตะเยไปใช่หรอเมื่อไแล้วเนาะให้ลูให้เต้าให้ลูให้เต้านะหาชกินแถวนากะด้แถวน้บองตาเรียวุ่ขึ้นปุ๊บบ้านหาดบ้านเหุผ ไปเนือไปเึ๋นะครับมือด้อยที่ไปทอโยักหอจะหน่ล้วเินี้แะเ็เละทางเบื้องเพื่อนเนาะขายทางนั้นบอกมา้าวปจักมือได้เเ่าเนเนนีมันบ่ร์เนนี่ยมันเน้เนาะอือเอาหนไปทองมาเดิมไปยินแล้วบัดนี้ ก็เท ok ียวเหน่ยแรงเล็กาเทีชอเล่นยางพี่เออเล่นย <laughs> <t> ัง <t> อ้เ <t> ล็กปลาท่านเอเอเลนาหนุน <t> ทีกบมีเล็ปลาดทะเลเล็กปลาดิเล็ปลากระชังกตันเนาะเออสาิตันบ่เล็กปลาไอ้เนเนาะคือยู่ไงล่ะมีปลาน้อยปลใหญ่

เอานั่นแห่ะไปแล้วไงกลางค่อจะเติมลึกฟ้าอยู่คุณกับชามชิพอยู่พี่กับชามชิพชอบเวลาเใครอยูลูกเต้าหาเงินเป็นหาได้อยู่ใช่ใไทยมันบ้อนไปใช้อยู่บ้านบก็ไปบุญเงินคุณคุณน้อยนี่เอาเลยคุณไปใช้

งัวนี่ก็จอยู่ในประมาณหมื่นหมื่นสี่เนาะหมื่นหมืนสองหมืนสามประมาณนี้บหมื่นหมื่นหมื่นไปเนาะหมื่นไปงัวนี่จู่วันี้มาย่ไรียคำาหลายใครยได้ละอืมองัวตอนเราต้องีบยังยังคาแจ

บอว่าพอแล้วจานับเอง่็พอเลยเตียง้านพอหรอเป่าอยรอ็นะ่าล้านพี่น้องเลยเป็นเงินแม่อยู่ดีไม่แห้งเนาะผู้เดียวไม่เดียวดูอ่าเนี่ยพันนหาล้านที่ประมาณหมื่น ตอนมึงอยู่น้องคนไหจะถมเออไมันขึ้นเห็นตันไหนเาะเขาโวคืเราเนาะมา้อก็ึนเห็นกันแน่นอนอันนี้คึดเห็นกันตองช้น้มันะแล้วาบ่มีก็มแตงเลยว่ะาแทงยอาแงทุกแขนเหมดเลยา

มันเนาะแม่นๆมันตั้งงานบ่ได้บ่เกี่ยวกับค่าดอกแม่นๆเจ้าได้ออกบ่แลค่าเฒ่าค่าแก่คากงหอกกงาไปแลไปแลเนาะบดนี้เนาะเอาเอาะเนาะือมื้อนี้สิไปเบิ่งไก่ตไก่เขาุดพีคือสิประมาณนี้แหละบดนี้กอ่าถือว่าได้ เงาะเงินเนาะเป็นทีเหียมห้อยแล้วพ <cond vitamin é> ี่รองเงยแต่ว่าสิใบเบี้ยก็แน่การเขอให้ผู้เดียวไม่เดียวเนาะแล้วก็คือว่าเด้อนพ่อพี่รองเงยได้รับเงินดี ploy แล้วเนาะก็ได้ทำหน้าที่เงาบเงินเนาะให้กับทางนานอเว่าวบอกคบเพิ่นเนาะหรือว่าแต่รองเพิ่นเนาะพพี่รองก็ถือว่าสำเร็จแล้วล่ะตัวช่างไหนนอนบ่นไหนกอดลูกนอนบ่รับหลือบ่ กำลังสีหน้าสีตาเอาอยู่พุ่นเบิดบ่เออเอาพี่น้องกินข้าวแล้วบ่นอนอนแล้วบ่อตกวยหงแท้นี่นอนแล้วเนาะเลยเอาลองสบายดีเนาะอ่าเอาดีจะนําบัดนี้กยังแต่พุ่นแเนาะแม่นพุ่นแหาได้พุ่นแบัดนี้ อาได้พี่น่อยนี่ก็บ่ดีมึงพิจาได้คเออสิได้นได้เนาะอันนี้น่ะคือได้เงินมาบัดบ่จักเก็บเนาะอันนี้เนาะยงเียุ่มใส่ลูกเออกําลังในซํานี้ได้เบมก็ให้ิเออไปซเนาะคือสิประมาณนี้เอาบ่คํามาขอบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเด้อเนาะๆ เอาอยู่ใกล้ๆกันก่อนเนาะอืมนั่งลงดูท่านนั่งเ้อกูยังกับแทศแล้วพี่น้องขอบคุณคยคร้น้เนาะเยขอบคุณทั้งอ้ายทั้งหลายเด้อนวยวยเนาะ ดีเด้อเนาะคุณเจตจะได้ข้อมูลยามีเด้อเนาะพัฒนาสิ่งใดก็ควรได้ตั้งใจพัฒนาเด้อเจตวิธีการเหตุงานนีนยัามของต่อหน้าต่อไปเด้อเนาะเดยอใช่ปู่เอาสบายดีก่อนมาหนีิโอเคเอาเมือปลาได้เสีเด้อเนาะอ่าโอเคน้องพ่อพี่น้องเงยคือสีประมาณนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีเฮงคือเพคนว่าแน่เอ้ารวมถึงท่างพ่อแม่พี่น้องน้ำเนาะหาสำหรับคลิปนี้ขอรับพีร้อน้องไปก่อนเด้อขอให้ตั้งเอจจีบัตจูปูจุคน อยู่ดีไม่แห้งเป็นจิ่างเดียกัเรากรับสบายดีสบายดีพี่น้อง